อ่ะลองเร่งหนวกหูยักบาทดิ เร่งหนักๆก่อนนะ
จับไปกันหาง
จะจับไปนะ
จับไปดู
โอ้ เสียงคำล่ามดีแล้ววะ กับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายก็ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผม มาครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วแล้วนะครับนี่ฮะ เรามาอยู่ที่อำเภอ นามน นี่ฮะ มาอยู่ที่อู่ช่างยานะครับแถวๆนี้เขาจะรู้จักกันนะฮะ อู่ช่างยานามนนะฮะ ช่างมีประสบการณ์นะครับประสบการณ์สูงนะฮะ มามา เรามาดูเครื่องนะครับ เครื่องมิตซูบิชิ หก ดี สิบห้า เทอร์โบอินเตอร์นะฮะ น่าจะยกออกจากรถคันนี้มั้งครับเนี่ย นี่ฮะ ยกลงเฉยๆ เอาช่างยาบุอยู่แบบ มา นี่ฮะเขาเอาเครื่องตัวนี้ใส่ ซื้อมาเลยนี่ ยกลงเพราะว่าเครื่องมัน เล็กครับแรงม้ามันน้อย หก ดี สิบห้า เทอร์โบอินเตอร์นี่ก็น่าจะอยู่ราวๆสองร้อยยี่สิบนะครับ บางคนก็บอกสองร้อยสี่สิบแรงนะฮะ บางคนก็บอกว่าสองร้อยยี่สิบนะฮะ นี่ฮะเขาซื้อตัวนี้มาเลยครับ มิตซู ตัวไหนนี่ น่าจะเครื่องนอกเลยนะฮะตัวนี้ หก เอ็ม หกศูนย์ นี่ฮะ หก เอ็ม หกศูนย์ ครับยี่สิบสี่วาล์ว ตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบครับ เนี่ยเครื่องนอกครับ ปั๊มไฟฟ้า ปั๊มไฟฟ้า เย้ ปั๊ม power ครับ เล็กๆเอง ทำงานดีเหมือนกันนะครับเล็กๆ เอา เจ้านั่งอยู่เปตีมาน โอ้จำโมได้ไหม <laughs> ไม่ได้เห็นโดนไหม เทอร์โบลูกเล็กๆเองครับ นะฮะ เทอร์โบ ลูกเล็กๆเอง นะมาวางใส่ตัวนี้เลยครับ สูตรตัวนี้นี่ฮะ ซื้อมาจากบาทเครื่องตัวนะ
บ่ฮู้นำเขาเจ้าเด้
บ่ เกียร์ยังนี่เขาเอิ้นเกียร์ยังอีตันบ่
บ่ได้เกียร์
คูเลอร์
บักหลงนี่แหละ
บ่
อืม
จักเกียร์นี่แปดบ่ ใหญ่ดีนะเออ ไอ้หลงไอ้หลง เปลี่ยนจากสองร้อย ยี่สิบใส่สองร้อยเจ็ดสิบครับ นี่ฮะ ตัวนี้เลย หก ดี สิบห้า เทอร์โบอินเตอร์ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันครับนะฮะวันนี้ เครื่องก็ ยกลงเฉยๆนะครับแรงม้าไม่ถึงเพราะว่า นะฮะเดิมๆครับ เดี๋ยวผมดูดิมันกี่แรงม้าเนี่ย มีบอกไหมเนี่ย เพจมันน่าจะมีนะฮะ นี่ฮะ แต่แรงม้าไม่มีบอกนะครับ เทอร์โบยังเดิมๆ
นี่ตัวผัน เครื่องมันจังดีๆเด้จังว่ามันบ่มีเงินซื้อไว้มีเงินซื้อไว้ใครอีก
ฮะ
เครื่องก็ลากลูกขาดอยู่เนาะ
บ่
อือ
โอ้ โอ้
เขาเจ้าเขาเจ้าหั่นก็ ว่ามันบ่แห้ง
บ่แห้ง
เออ ว่ามันขึ้นม้อยมันกำลังมันตกอยู่
อืมอืมโอ้ก็เครื่องน้อยเนาะ เครื่องเมื่อกี้แล้วเอาแนวยั้งน้ำมันไปใส่ น้ำมันขี้ดินจะบ่เข้าบ่
นี่
นี่นี่นี่แนวยั้งน้ำมันเครื่องไหม
อืมเขาถอดออกไปเฉย
นะฮะ เทอร์โบอินเตอร์ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน นี่ฮะอันนี้คัดจากคัดเท่าใดเนี่ย
สิบสี่นิ้ว
สิบสี่นะ
อืม
เสียบกลาง ยังคัดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ พวกตระกูล บี เนี่ยมันมีบอกอยู่นะครับมันจะมี ปั๊มตัวนี้ อยู่ฝั่งนี้ เป็นคัดสิบห้าอย่างนี้นะครับ นี่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ กับ ปั๊ม power <coughs> ฟังเสียงเบิ่งมันจะวีดวีดมั้
มีเงินซื้อไว้มันก็ได้การแล้วนี่บ่มี
เครื่องพวกนี้เขาเขาไปใส่แมคโครดีอยู่เด้ อันนี้มันมากับรถเลยเปล่าฮะ
บ่เด้ เจ้าเปลี่ยนมาดิ
อืมเพราะว่าเครื่องเครื่องมากับรถมันสิบหกเหมือนบ่
อืม
ซุ่มนี่
ร้อยเข้าหาที่แรกแล้ว
อ่า มันเป็น หก ดี สิบหก นะเครื่องมันนี่
ไอ้ที่มันร้อยเข้าหา
อืม เอ๊ะ ยังอ่ะ มันกล่องมันมันขึ้นน้อยเลย ใส่ใหญ่กว่านี้กล่อง นี่ฮะ
อันนี้มันก็ไปซื้อเองเนี่ยนี่
ตัวนี้ ว่า
ไปซื้อเองไปซื้อปั๊มไฟฟ้าป่ะนี่เห็นก็มันเร็วมาก
สิบ่แห่สองแสนผู้บ่ ฮะ เขามาเร็วบ่ไว้สายอีก
โอ้ยมันบ่ได้การได้รุ่งตลอด
<laughs>
ผมเห็นอยู่น้ำมูนี่มันไปบ่รอดจะขั้นนี่ตลอด
เอวคอมเร็วเตี้ย
อืม เห็นแต่เขาเจ้าเขาปืนอยู่น้ำมูนี่มัน
เนี่ยหม้อน้ำโรเมเนียมครับ
ใช่หน่อยย้อมกระตัดเองของเขาเนาะ
อืม
มันบ่แห้งเลยไหม
อืม ซุ้มปั๊มไฟฟ้าเนี่ยมันต้องล็อกรถล่องบ่เขาเล่นกัน
โอ้ยรถแล่นหลังถนนแต่แบบ
อืม
เขาแล่น ใจขวางหลังถนนแมนอยู่ว่ะ
สิบ่แห่สองแสนกว่าบ่เครื่องมองนี่
จากนี้ผมก็บ่รู้คือกันกัน
อืม
แต่เขาเจ้าซื้อมาจังได
ลองว่ะอ่ะใคร
เอาบ่ลงมาลง
คอมเมนต์ทีนะครับว่าเครื่องนอกเขาขายกันเท่าไหร่นะเครื่อง
บาดนี้
หก ดี ยี่สิบ ปั๊มไฟฟ้าครับ เนี่ยเครื่องนี้สตาร์ทแล้วก็จะยกขึ้นรถแล้วนะครับสตาร์ทแล้ว สตาร์ทลองฟังเสียงดูครับลองเสียงลองน้ำดู นี่ฮะสตาร์ทนานๆกันเลย
บาดนี้อัน
การันตีโดยช่างยานามนครับ ตัวนี้เขาว่าเครื่องดี มามาฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะดีชมชื่อไหม มา ตั้ง ฮานเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ว่าจะเป็นเสียงอีสานหรือเลียงอิหร่านครับ กับ หก ดี สิบห้า เทอร์โบอินเตอร์นะฮะ ที่อินเตอร์มีแหว่งๆหน่อยครับ มา มาฟังเสียงกันครับ
ขันเขาแล้วบ่อันบอกรัด มีน้ำบ่ล่ะ
ไว้นะสตาร์ทสตาร์ทรถแล้วยังมาเติมก็ได้ เป็นตาล่มปะ หัว ห่วยห่วยห่วยเป็นตาล่มเลย
บ่ได้อัดตัวล่างมัน
นะ
บอกว่าบ่ได้อัดตัวล่างบอก
เดี๋ยวน้ำมาเติม เครื่องบ่มีอายเลยเนาะ นิ่มเดียววะฮะ เอาลองเร่งหนวกหูยักบาทดิ
ฮะ
เร่งหนักๆก่อนนะ
จับไปกันนะ
จะจับมันนะ
จับไปอยู่
โอ้ เสียงคำล่ามดีแล้ววะ
ได้ รับประกันได้เว้ยเครื่องนั่น
อ่าช่างยารับประกันครับรับประกันคุณภาพ
เขากล้ารับประกันได้ไหม
น้ำวนดีครับ แต่ ข้อมันบ่ได้รัดเนาะวนอยู่
บ่บ่ได้รัดเว้ย
เห็นวนอยู่ เอาพอละดับเลย ได้การละ อืม วนดีครับ โอ้
จ้าแอร์เย็นอยู่เนาะ
น้ำยายังค่าเครื่องอยู่น้ำยาเขียวๆอ่ะดับเลยครับ ยกขึ้นรถตัว
กล้ารับประกันคุณเดียวเว้ย
มา อ่ะยกขึ้นรถเลยครับ
อันกินน้ำมันเครื่องเอา
นี่ฮะยกขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ กับ หก ดี สิบห้า นะตัวนี้มีใบคุมนะครับ นะฮะ กับ หก ดี สิบห้า ครับนี่ฮะ ตัวนี้มีใบคุมนะครับ นะฮะมีพร้อม หม้อน้ำอินเตอร์เลยนะครับ เครื่องก็นะฮะ เยิ้มหน่อยครับธรรมดาครับตัวนี้นะฮะ ธรรมดาเครื่องผ่านการใช้งานในประเทศไทยมาแล้วนะฮะ นี่ อันนี้เห็น แบบนี้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกรถ คีบอ้อยนะครับ แตกครับ ยกหัวสั่นดอกแดกดอกแดกเลยครับ เนี่ยมีครบนะครับไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับครบแล้วครับพร้อมหม้ออินเตอร์นะครับ อินเตอร์เทอร์โบ ล้างออกนี่เงาวับเลยแหละครับเนี่ยฮะเสียงวิดวิดเลย ไปครับผม ก็ใครคิดจะซื้อคิดจะขายก็คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ นี่ฮะ ใครหา หก ดี สิบห้า นะฮะสองร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ ก็ลองเข้ามาดูครับครบๆเลยครับเนี่ยฮะท่ออินเตอร์ คัด ไป ฝากไว้ด้วยครับกับ หก ดี สิบห้า นะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ